แม่ปองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาถ่ายเรามาที่ไก่หมุนละมุนลิ้นสาขา2นะคะพูดสาขาไหมเออค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็เราก็มาคุยกับแม่ปอง มือสับมือหนึ่งของสาขา2นะคะโอเค แม่ปองคะถ้าปกติแล้วไก่หมุนละมุนลิ้นเราเนี่ย ลูกค้าที่เข้ามาซื้อประจำอ่ะเขาจะติดใจในรสชาติแบบไหนคะเขาได้
นุ่ม
อ่า
อร่อย
อร่อย มีลูกค้าประจำแวะเวียนมาสม่ำเสมอใช่ไหมแม่ปอง
ติดใจ มีลูกค้าทุกวันเลยลูกค้าประจำทุกวันเลยบางวันก็
เออ จ้ะ อืม
บางคนสั่ง5ตัวก็มี
โอ้คนเดียว5ตัว
ใช่ 5ตัวก็มี
โอ้โห5ตัวเลย แล้ววันหนึ่งขายได้ประมาณกี่ตัวคะแม่ปอง ถ้าวันธรรมดา
ถ้าวันธรรมดาก็50 ถึง 60ตัว
เออ ถ้าวันหยุดขายเยอะสุดคือวันหยุดใช่ไหม
วันหยุดก็ 80 ถึง 100ได้
โอ้โห80 ถึง 100เลยเหรอแม่
ใช่ค่ะ
โอ้แม่ต้องเรียกแม่ต้องเรียกพี่ปองดีกว่าเนาะ <laughs> เรียกพี่ปองดีกว่าเนาะแล้ว
อย่างนี้มีแรงขายไก่
ใช่ไหมเอออย่างนี้มีแรงขายไก่เนาะพี่ปอง
ใช่
แล้ว ส่วนมากลูกค้าเข้ามาเนี่ยเขาจะมีการสอบถามไหมแม่ปองว่า ร้านของเราเนี่ยมีขายตรงไหนอีกเพิ่มอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะ
มีถามเยอะเลย
อืม
ถามถึงแฟรนไชส์ก็มี
เออ
ก็บอกไปแฟรนไชส์ก็เยอะ
ค่ะ
บางคนก็สนใจก็โทรให้บอกโทรตามเบอร์เลย
อ่า อ๋อโทรตามเบอร์เลยใช่ใช่ถ้าใครที่สนใจอยากมาชิมฝีมือการสับไก่แม่ปองหรือว่าส้มตำสาขา2อยู่ที่ไหนคะแม่ปอง
ติดต่อเจ้าของเลยใช่ค่ะ ถนนประชาสโมสรนะคะ
อืม
ตรงข้ามกับบัณฑิตเอเชียค่ะ
ค่ะ อ๋อตรงข้ามกับบัณฑิตเอเชีย
มาได้ทุกวันค่ะยกเว้นวันอังคารนะคะ
ค่ะ
<laughs> วันหยุดค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
อังคารหยุดค่ะ
ถ้าใครสนใจก็แวะเวียนมาให้แม่ปองมือหนึ่งของร้านส้มตำอ่า
ค่ะ ส้มตำเลียมือค่ะสาขา 2นะคะ
ส้มตำเลียมือนะคะสาขา 2 ได้ค่ะขอบคุณแม่ปอง
ไก่นุ่มส้มตำอร่อยเด็ด
ไก่นุ่ม อ่า
ไม่มาไม่ได้
<laughs> ขอบคุณแม่ปองค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ